สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเสี่ยหมีล้มโต๊ะนะครับ จะมาวิเคราะห์ 3 คู่เด็ด 3 คู่เต็งที่เรานำมาฝากกันในวันที่ 4 กันยายนนี้นะครับ เป็นบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีก 2 คู่ ลีกวัน 1 คู่ วันนี้เลือกมาให้ 3 คู่นะครับ เป็น 3 คู่ที่มีโอกาสทำเงินได้มากที่สุดของเสี่ยหมีล้มโต๊ะเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลกัน เรามีกลุ่ม VIP ของเสี่ยหมีล้มโต๊ะมาแนะนำนะครับถ้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่มีจ่ายรายเดือนอย่างแน่นอนนะครับ ช่องทางการเข้ากลุ่มแอดไลน์ได้เลยนะครับ จะมีคู่เด็ดให้กันทุกวันนะครับ จะหยิบมาจากช่องทาง YouTube จะมี 2 คู่ที่มั่นใจที่สุดเท่านั้นนะครับ และยังมีบอลสดตลอดกันทั้งวันด้วยนะครับ มีกลุ่มนำเล่น รับรองได้เลยว่าได้เงินมากกว่าเสียเงินอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ ทางเราใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย ในด้าน LINE แอด @bear6395 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เสี่ยหมีฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งให้ด้วย เป็นกำลังใจให้เสี่ยหมีทำคลิปต่อๆไป และจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลใหม่ๆด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาฟังวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ มาดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยโบโตซานี่พบกับเฮอร์แมนสตัสมาดู 3 นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับ นัดแรกวันที่ 2 เดือน 8 ปี 2022 นะครับเฮอร์แมนสตัสเปิดบ้านต้อนรับทีมโบซานี่นัดนี้ทั้ง 2 ทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับ จบไปที่สกอร์เสมอกัน1-1นะครับ นัดถัดมานะครับโบโตซานี่เป็นเจ้าบ้านอีกครั้งต้อนรับทีมเฮอร์แมนสตัสนะครับ นัดนี้ก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับ จบไปที่สกอร์เสมอกัน0-0 เช่นเคยนะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุดเฮอร์แมนสตัสเป็นเจ้าบ้านอีกครั้งต้อนรับทีมโบโตซานี่นะครับ นัดนี้ทั้ง 2 ทีมยังไม่มีใครแพ้หรือชนะเลยนะครับ เล่นกันสูสีเป็นอย่างมากทำอะไรกันไม่ได้นะครับ จบไปที่สกอร์เสมอกัน1-1 อีกครั้งนะครับ มาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ มาดูที่ทีมโบโตซานี่ก่อนเลยนะครับ นัดแรกวันที่ 19 เดือน 8 ปี 2023 นะครับ โบโตซานี่เปิดบ้านต้อนรับทีมโอเตลุนกาลาตินะครับ นัดนี้สนุกเป็นอย่างมากเลยนะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับ จบไปที่สกอร์เสมอกัน0-0นั่นเองนะครับ นัดถัดมาโบโตซานี่ไปเยือนทีม CFR คูนะครับ นัดนี้เป็นทางเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับ ตบทีมโบโตซานี่ไปด้วยสกอร์ 3-1 กันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุดโบโตซานี่ไปเยือนทีมดาเซียมิโอวีนานะครับ ในนัดนี้เป็นทางโบโตซานี่ทำได้ดีกว่าครับ ชนะทีมเจ้าบ้านด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ มาดูผลงานด้านการลงทุน 3 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับ ทีมโบโตซานี่ดูจากราคาแฮนดิแคปแล้ว สามารถทำเงินได้ 1 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง และเสมอ 1 ครั้งนะครับ มาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมเฮอร์แมนสตัส3นัดล่าสุด นัดแรกวันที่ 21 เดือน 8 ปี 2023 นะครับ เฮอร์แมนสตัสไปเยือนทีมเซ็บซี่ นัดนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับ จบไปที่สกอร์ 1-1 เช่นเดียวกันนะครับ นัดถัดมาเฮอร์แมนสตัสเปิดบ้านต้อนรับทีมยูนิเวอร์ซิตาเตียคู นัดนี้ทั้ง 2 ทีมก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับ จบสกอร์ที่เสมอกัน 2-2 นะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุดเฮอร์แมนสตัสไปเยือนทีมโซโบเซียนะครับ เป็นทางทีมเฮอร์แมนสตัสทำได้ดีกว่า ชนะกันโดยจุดโทษ จบไปที่สกอร์ 5-2 กันเลยทีเดียวนะครับ มาดูผลงานด้านการลงทุน3นัดล่าสุดกันบ้างนะครับ ทีมเฮอร์แมนสตัสดูจากราคาแฮนดิแคปแล้ว สามารถทำเงินได้ 1 ครั้ง และแพ้ไปถึง 2 ครั้งเลยนะครับ มาดู line up 11 ตัวจริงคาดการณ์ล่วงหน้าของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ มาที่ทีมโบโตซานี่กันก่อนเลยนะครับ ทีมโบโตซานี่มาในระบบ 3-4-3 ของมาริอูสนะครับประตูใช้เป็นดูแคนแดนหลังเป็นคูป้าดีแคนและพีอูนะครับแดนกลางใช้เป็นฮิกานาซูซาบูฟอเรสคูและไฟเดนะครับแดนหน้าเป็นคามาร่าพินสันและคาราซูนะครับมาดู 11 ตัวจริงทางด้านทีมเยือนบ้างนะครับเฮอร์แมนสตัดมาในระบบ 4-4-2 ของมาริอูสนะครับประตูใช้เป็นมัตทูด้านหลังใช้เป็นเบจานสกอยต้าบัตทีนและโอโรเลียนนะครับแดนกลางใช้เป็นบูลูเคียนอัลฮัสซานไมโนและบาลัวนะครับแดนหน้าเป็นบาราคีฟและยานคูนะครับมาดูอีกหนึ่งคู่นะครับเซฟซี่พบกับอารัตนะครับมาดู3นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมพบกันนะครับนัดแรกวันที่16 เดือน 4 ปี 2022 นะครับเซฟซี่เปิดบ้านต้อนรับทีมอารัตเป็นทางทีมเซฟซี่ที่ทำได้ดีกว่านะครับจบไปด้วยสกอร์ 1-0 กันเลยทีเดียวนะครับนัดถัดมาเซฟซี่เป็นเจ้าบ้านอีกครั้งนะครับเปิดสนามต้อนรับทีมอารัตนัดนี้ทั้ง2ทีมเล่นได้ดีอย่างมากนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบไปที่สกอร์เสมอกัน 0-0 นะครับมาดูกันที่นัดล่าสุดอารัตเป็นเจ้าบ้านบ้างนะครับต้อนรับทีมเซฟซี่นัดนี้เป็นทางทีมเซฟซี่ที่ทำได้ดีกว่าอย่างมากนะครับชนะทีมอารัตคาบ้านจบไปที่สกอร์ 4-1 กันเลยทีเดียวนะครับมาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับมาที่ทีมเซฟซี่กันก่อนเลยนะครับนัดแรกวันที่ 21 เดือน 8 ปี 2023 นะครับเซฟซี่เปิดบ้านต้อนรับทีมเฮอร์แมนสตัดนัดนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจบสกอร์เสมอกันไปที่ 1-1 นะครับนัดถัดมาเซฟซี่เป็นเจ้าบ้านอีกครั้งนะครับต้อนรับทีมโบโดเกมนัดนี้ทั้ง 2 ทีมก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจบด้วยสกอร์เสมอกัน 2-2 เช่นเคยนะครับมาดูกันที่นัดล่าสุดเซฟซี่ไปเยือนทีมโบโดกิมเป็นทางทีมเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่านะครับจบสกอร์ไปที่ 3-2 เช่นเดียวกันนะครับมาดูผลงานด้านการลงทุน 3 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับทีมเซฟซี่ดูจากราคาแฮนดิแคปแล้วสามารถทำเงินได้ 2 ครั้งและแพ้ 1 ครั้งนะครับมาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับทีม UTA อารัตนะครับนัดแรกวันที่ 19 เดือน 8 ปี 2023 นะครับทีมอารัตไปเยือนทีม CS คาอิโอวานัดนี้เป็นทางทีมเจ้าบ้านที่เล่นได้ดีกว่านะครับถล่มทีมอารัตจบสกอร์ไปที่ 3-0 กันเลยทีเดียวนะครับนัดถัดมาทีมอารัตเปิดบ้านต้อนรับทีมสเตอัวบูคาเรสต์นะครับนัดนี้ทั้ง2ทีมเล่นได้สนุกเป็นอย่างมากนะครับสูสีกันแต่เป็นทางทีมอารัตที่เล่นได้ดีกว่านะครับจบไปที่สกอร์ 2-1 เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันที่นัดล่าสุดทีมอารัตไปเยือนทีมดัมบาวิต้านะครับนัดนี้เป็นบอลถ้วยนะครับทีมอารัตทำได้ดีอย่างมากนะครับชนะทีมเจ้าบ้านคาบ้านจบไปที่สกอร์ 1-0 เช่นเดียวกันนะครับมาดูผลงานด้านการลงทุน 3 นัดล่าสุดของทีมอารัตกันบ้างนะครับดูจากราคาแฮนดิแคปแล้วสามารถทำเงินได้ 2 ครั้งและแพ้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับมาดู line up 11 ตัวจริงคาดการณ์ล่วงหน้าของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับมาดูที่ทีมเซฟซี่ก่อนเลยนะครับทีมเซฟซี่มาในระบบ 4-3-3 ของลิวูนะครับประตูใช้เป็นนิกซูลี่และหลังเป็นบาลาซาไนนาดกอเก้และโอเทลิต้านะครับแดนกลางเป็นอากาโนวิกเอลิมี่และกาลากูนะครับแดนหน้าใช้เป็นดามัตแคนวาก้าและลอนดอนนะครับมาดู 11 ตัวจริงของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับทีม UTA อารัตนะครับมาในระบบ 4-3-3 ของเลดคิดนะครับ ประตูใช้เป็นลาคอปด้านหลังเป็นมาคอส โตนิก โรดิเกส และอาร์แบตนะครับแดนกลางใช้เป็นฟาไซ ฟรีสตาร์ทและมากูและหน้าใช้เป็นสตาร์ลาเลสป๊อปและก็ก๊อกเบิร์กคูเปอร์นะครับมาดูกันที่คู่สุดท้ายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดพบกับเรดดิ้งนะครับมาดูนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับนัดแรกวันที่ 11 เดือน 9 ปี 2002 นะครับเคมบริดจ์เปิดบ้านต้อนรับทีมเรดดิ้งนัดนี้เป็นทางทีมเคมบริดจ์ที่ทำได้ดีกว่านะครับจบสกอร์ไปที่ 3-1 เช่นเดียวกันนะครับมาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับมาดูที่ทีมเคมบริดจ์กันก่อนเลยนะครับนัดแรกวันที่ 16 เดือน 8 ปี 2023 นะครับเคมบริดจ์เปิดบ้านต้อนรับทีมสเตฟนีสนัดนี้ทีมเยือนทำได้ดีกว่านะครับชนะทีมเคมบริดจ์ไปที่สกอร์ 2-1 นะครับนัดถัดมาเคมบริดจ์เปิดบ้านต้อนรับทีมบริสตอลโรเวอร์นะครับเป็นทางทีมเคมบริดจ์ที่เล่นได้ดีกว่านะครับจบสกอร์ที่ 2-0 นะครับมาดูกันที่นัดล่าสุดเคมบริดจ์ไปเยือนทีมเลตันโอเลียนนะครับนัดนี้เป็นทางทีมเจ้าบ้านที่เล่นได้ดีกว่านะครับจบสกอร์ที่ 2-0 กันเลยนะครับมาดูผลงานด้านการลงทุน 3 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับทีมเคมบริดจ์ยูไนเต็ดดูจากราคาแฮนดิแคปแล้วสามารถทำเงินได้ 1 ครั้งและแพ้ 2 ครั้งเลยนะครับมาดูผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเรดดิ้งนัดแรกวันที่ 9 เดือน 8 ปี 2023 นะครับเรดดิ้งไปเยือนทีมมินวอลครับเป็นทางทีมเรดดิ้งที่ทำได้ดีกว่านะครับจบไปที่สกอร์ 4-0 กันเลยทีเดียวนะครับนัดถัดมาเรดดิ้งไปเยือนทีมพอร์ตเวลนะครับนัดนี้เป็นทางทีมเจ้าบ้านที่เล่นได้ดีกว่านะครับเฉือนชนะทีมเรดดิ้งจบไปที่สกอร์ 1-0 กันนะครับมาดูกันที่นัดล่าสุดเรดดิ้งไปเยือนทีมเอ็กเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทางทีมเยือนที่เล่นได้ดีกว่าอีกครั้งนะครับเฉือนชนะทีมเรดดิ้งจบสกอร์ไปที่ 2-1 นะครับมาดูผลงานด้านการลงทุน 3 นัดล่าสุดของทีมเรดดิ้งกันบ้างนะครับดูจากราคาแฮนดิแคปแล้วสามารถทำเงินได้ 1 ครั้งและแพ้ถึง 2 ครั้งเลยนะครับมาดูทางด้าน 11 ตัวจริงคาดการณ์ล่วงหน้ากันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับมาที่ทีมเคมบริดจ์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะครับทีมเคมบริดจ์มาในระบบ 4-2-3-1 ของมาร์คบอนเนอร์นะครับประตูใช้เป็นสตีเฟนด้านหลังเป็นมอริสันไลอันเบนเนตแอนดิวและเรียเบนเนตนะครับด้านกลางรับเป็นดิกกี้กับโทมัสด้านกลางรุกเป็นคาซุนก้ารังเกสเตอร์และโบฟานะครับด้านหน้าทำลายประตูเป็นกาซานนะครับมาดู 11 ตัวจริงของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเรดดิ้งมาในระบบ 4-4-2 ของรูเบนเชลเลสนะครับประตูใช้เป็นบัตตันและหลังเป็นแอบบี้ดีนคาสันและเอมบังเก้นะครับแดนกลางเป็นซาเวตแฮนดิงสันฮาชิตและฮาวินิฟนะครับแดนหน้าเป็นเควินและวิกเกอร์นะครับมาดูทางด้านทีเด็ดบอลกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 โบโตซานี่พบกับเฮอร์แมนสตัดนะครับเซมีมองว่าให้เป็นโบโตซานี่นะครับดูจากผลงานและสถิติที่ค่อนข้างโอเคกว่าและเล่นในบ้านได้ดีมากๆนะครับราคาแฮนดิแคปให้มาเป็นราคาเสมอเลยนะครับโบโตซานี่เล่นในบ้านชนะอย่างแน่นอนนะครับเซมี confirm เลยคู่ที่2เซ็บซี่พบกับ UTA อารัตนะครับเซมีให้เป็นเซ็บซี่นะครับดูจากผลงานและสถิติฟอร์มการเล่นล่าสุดที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับราคาแฮนดิแคปให้มาเป็น 0.5/1 เท่านั้นคู่นี้เซ็บซี่ชนะอย่างแน่นอนนะครับกินนิ่มๆชัวร์เซมี confirm 100% นะครับมาดูกันที่คู่สุดท้ายนะครับเคมบริดจ์พบกับเรดดิ้งนะครับเซบีให้เป็นทางเคมบริดจ์นะครับดูจากผลงานและสถิติฟอร์มการเล่นแล้วดีเป็นอย่างมากนะครับและผลงานส่วนตัวที่ค่อนข้างโอเคกว่านะครับราคาแฮนดิแคปให้มาเป็น 0.0.5 เท่านั้นเองนะครับเคมบริดจ์ชนะอย่างแน่นอน กินหมูเลยนะครับสำหรับคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวหรือว่าบอลสเต็ปกินเรียบชัวร์ครับเสี่ยหมี confirm 100%เลยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาให้ทุกๆ คนที่สนใจในการลงทุนทำเงินนะครับ ก่อนที่จะลงทุนเราควรวิเคราะห์ให้ดีและอย่าลงทุนด้วยอารมณ์ แต่ลงทุนด้วยสติทุกครั้งนะครับ การลงทุนบอลไม่จำเป็นต้องใช้ดวงหรือความโชคดี แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแต่ละทีมนั้นๆ ให้ได้มากที่สุด พี่ๆที่มาดูเสี่ยหมีในวันนี้ ก็คือการหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะครับ มาถูกทางแล้วนะครับ พี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหาข้อมูลดูเองนะครับ แค่ดูคลิปเราก็ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเอาคู่ที่เรามั่นใจที่สุดมาฝากกันทุกวันนะครับ ก่อนที่จะลงทุนทางเสี่ยหมีขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์บอลมาฝากทุกๆคน และไม่พลาดข้อมูลข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ